สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่กันต่อเลยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดมีชาวเฟซบุ๊กท่านหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีประเด็นที่น่าสนใจ ดังนี้ค่ะ เราเข้ามาในกลุ่มนี้เพราะคดีต้องการรู้ว่าใครทำร้ายน้องชมพู่ใครจะรักใครจะเชียร์ใครหรือใครจะเกลียดใครต่างคนต่างจิตใจ เราเข้าใจดี แต่การที่เราจ้องจับผิดและประกอบกับว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริงกรณีเรื่องตากับยายซึ่งเราไม่รู้ความจริงเลยว่าแกทำอะไรอยู่ก็ตีความหมายไปต่างๆนานาถ้าสิ่งที่คนส่วนหนึ่งคิด และเอาแกมาด่าว่าติเตียนกันสนุกปากถ้าไม่ใช่เรื่องจริงมันก็บาปนะคะ ที่ไปใส่ร้ายแก กรณีนี้ก็ไม่เกี่ยวกับคดีด้วย บางคนก็ด่าแกซะเกินไป ทั้งๆที่ไม่รู้ความจริงส่วนตัวเราคิดว่าตากับยายคงไม่คิดเอาเงินทำบุญมาเก็บเป็นเงินส่วนตัวหรอกค่ะ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ก็ได้มีชาวเน็ต ให้ความสนใจและก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น สงสารป้าแตนนะคะอย่าด่าพ่อป้าเลยค่ะ อาจจะยังไม่ถึงเวลามอบหรือเปล่าเลยใส่กระเป๋าไว้ ตอนแกให้เราอาจไม่เห็นก็ได้ เงินบุญไม่มีใครเอาไปหรอกมั้ง แต่ถ้าเอาไปแกก็รับกรรมไป ค่อยดูกันต่อไปละกัน คนถัดไปบอกว่าเมียนี่รีบปิดกระเป๋าเชียว ถ้าทำจริงก็งามหน้าลางานนี้ แต่ก็มองในแง่ดีก่อนนะ เวรกรรมตามทันในชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นคืนสนอง คนถัดไปบอกว่าเราก็สงสัยนะ แต่ก็ไม่ได้อะไรมากมายคิดเสียว่าทำดีได้ดีถ้าทำไม่ดีก็วิบัติกรรมติดจรวดนะครับเดี๋ยวนี้ คนถัดไปบอกว่า กรรมใครกรรมมันตาทำอะไรแกรู้เต็มอกถ้าเป็นเงินสุทธินั่นก็บาปอยู่แล้วเราแค่มองดูห่างๆค่ะ ป้าแตนคงลำบากใจนะ ถ้าเรื่องนี้เป็นจริง คนถัดมาบอกว่าตาเดินมาหายายแล้วเรียกยายเอาของเรา มาสมทบแล้วยายก็เปิดกระเป๋าหยิบซองใส่เงินออกมาแล้ว ตาก็ดูซ้ำอีกว่ามีตกหล่นอยู่ข้างในอีกไหม แต่ทางกรรมการวัดที่รับเงินทำบุญยังเคลียร์ของคนอื่นไม่เสร็จตาชาญเลยยังไม่ได้ให้แล้วเก็บใส่กระเป๋าไว้ตามเดิมก่อนรอถวาย แต่เห็นคุณตาเสื้อขาวจะยื่นซองเปล่าสีขาวให้แกมาใส่เงินแต่แกโบกมือไม่เอาเพราะใส่มาแล้วแถวบ้านก็ทำแบบนี้แหละบางคนก็ทำเป็นต้นเงิน บางคนก็รวบรวมใส่ซองมาแล้วแต่สะดวกค่ะ คนถัดไปบอกว่าดีค่ะอย่าคิดทางไม่ดีกับตาเลยค่ะ คนถัดไปบอกว่าใช่ค่ะยังไม่เสร็จพิธีเราอย่าเพิ่งว่าตาแกเลยแค่เห็นบางส่วนอย่าตัดสินนะคะ ดูคลิปนี้จบก็เกิดข้อสงสัยอีกว่าตั้งใจทำบุญแล้วเอาซองออกมาแล้วแล้วใส่กลับไปเก็บอีกทำไมในเมื่อเวลานี้เป็นเวลาที่เขากำลังถวายปัจจัยกันอยู่ หรือว่าอาจจะยังไม่ถึงคิวของตาถวายตาแกเลยเก็บไว้ก่อน หรือว่าแกไปถวายแต่เราไม่เห็นอย่าว่าแกเลยนะ คนด่าก็ด่าไม่ลืมหูลืมตาเลย อย่าว่าแกเลยซองเงินแกเองค่ะเพราะเห็นบอกยายเอาของเรามาสมทบแต่คาดว่าน่าจะยังไม่ถวายเลยเก็บไว้ก่อน คนถัดไปบอกว่าคือเราไม่ได้เห็นทั้งหมดว่าสุดท้ายแล้วได้เอาออกมาหรือเปล่าก็ไม่ควรไปว่าแกนะครับ คนถัดไปบอกว่าต้องดูคลิปเต็มตาชาญแกตั้งใจมาทำบุญจริงๆเราดูคลิปที่ตัดมาเฉพาะส่วนที่แกกำลังเก็บซองเข้ากระเป๋าแล้วก็คิดว่าแกเอาเงินวัด ต้องดูให้หมดค่ะสงสารแก บุญที่ยิ่งใหญ่ ที่สุดคือการให้โอกาสและให้อภัยค่ะ คนถัดไปบอกว่าตรงนี้เรามองไปถึงลุงในขณะลุงที่ไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วคนมาคิดจินตนาการไปแกคงทุกข์ใจที่โดนกล่าวหา ตาก็คงเหมือนกันสงสารคนที่โดนเรื่องแบบนี้เนาะ คนถัดไปบอกว่าเห็นด้วยค่ะ คนถัดไปบอกว่าใช่ค่ะอย่างลุงพลป้าแตนเขาเจอวิบากกรรมมาเยอะแต่ลุงป้ามีคนมากมายให้โอกาสและให้กำลังใจให้ต่อสู้และพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองจนแกมีวันนี้ ตายายก็เช่นกันอย่างน้อยๆก็ให้แก ได้มีที่ยืนในสังคมบ้างเนาะ สิ่งที่เราเห็นไม่เป็นอย่างที่คิด คิดบวกไว้ก่อน บุญใหญ่ ใครก็อยากทำบุญ ใครก็อยากได้บุญ คนถัดมาบอกว่าอนุโมทนาบุญด้วยค่ะสาธุสาธุ คนถัดไปบอกว่าแกจะเอาไปให้ทีหลังหรือเปล่า แล้วตอนแกเอาซองเก็บไว้ในกระเป๋าแกโบกมือให้ใคร โบกให้คนที่เขารวบรวมเงินกฐินเหรอ แล้วในซองคือเงินอะไร แกบอกกับยายว่าเอาของเรามาสมทบ แล้วเงินนั้นอยู่ไหน ตาชาญต้องตอบคำถามหนูให้ได้นะคะ หนูอยากรู้ค่ะ คนถัดไปบอกว่า งานบุญคิดแต่สิ่งดีไว้ก่อนดีกว่า ถ้าไม่จริง เท่ากับเอาบาปใส่แก ทีนี้บาปจะตกที่เรานะ คนถัดไปบอกว่าใช่ค่ะ สงสารท่านก็อยากทำบุญเหมือนกัน สงสารตาชาญเนาะ คนถัดไปบอกว่าช่างเขาเถอะ ถ้าทำจริง ก็กรรมของเขา ถ้าไม่ทำก็บุญของเขา สาธุสาธุ ร่วมอนุโมทนาบุญกับกฐิน9วัดลุงพลป้าแตน เหล่ายูทูบเบอร์และแฟนคลับกันค่ะ สาธุอนุโมทามิ วัดที่1 วัดพุทธนราภิบาล ยอดกฐิน 61,780 บาท วัดที่2 วัดป่าสุภารม ยอดกฐิน 48,640 บาท วัดที่3 วัดด่านพระอินทร์ ยอดกฐิน 58,630 บาท วัดที่ 4 วัดป่าศักดาราม ยอดกฐิน 57,599 บาท วัดที่ 5 วัดสมสะอาด บ้านดอน ยอดกฐิน 48,530 บาท วัดที่ 6 วัดลัทธิกวัน ยอดกฐิน 52,218 บาท วัดที่ 8 วัดถ้ำภูผาเอก ยอดกฐิน 56,088 บาท วัดที่ 9 วัดถ้ำพระผาป่อง ยอดกฐิน 80,032 บาท 25 สตางค์ รวมยอดกฐิน 9 วัดที่ลุงพลไปทำบุญ 517,487 บาท 25 สตางค์ ขอบคุณมากครับ จากชาวโซเชียล